สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมข้าวโพดอาหารสัตว์ อายุ 25 วันได้ฝนไปเมื่อคืนนี้ครับ หลังจากที่แล้งมา 2 อาทิตย์ ได้ฝนมาก็จะสดชื่นอย่างที่เห็นครับ เราพามาชมนะครับ ได้ฝนแล้วก็อย่างที่เห็นครับ แปลงนี้ 50 ไร่ เป็นพันธุ์ของไพโอเนียเบอร์ 4613 แปลงนี้ตอนหยอดปุ๋ยรองพื้นไร่ละประมาณ 20 กิโลกรัม สูตร 16 20 0 ส่วนตอนทำรุ่นพรวนดินใส่ปุ๋ยก็ประมาณไร่ละ 40 กิโลกรัม ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ อายุ 25 วัน ส่วนยาหนอนก็ฉีดไปเมื่อวานนี้ครับ ต้นเอี่ยมละ ได้ฝนมาก็สดชื่นครับ ถ้าไม่ได้ฝนก็แย่เหมือนกัน เป็นข้าวโพดน้ำฝนครับ ใช้ระบบน้ำฝน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ครับผม สวัสดีครับ